โอเคครับมาครับระหว่างบอร์ดกินไฟกับบูฮาร์ดนะครับ รอบที่2เลยนะโคตรเดือดวันจันทร์วันที่7นะครับ ก่อนสงกรานต์นะครับสงกรานต์ปีนี้ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยอันตรายใดๆขอให้มีกับทุกคนนะครับเฮ้ย อันตรายใดๆขอให้มีกับทุกคนไม่ใช่ดิขอให้ ไม่มีอันตรายใดๆกับทุกคนนะครับ โอเคครับ ขอให้เดินทางปลอดภัยสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับไปก่อนครับเอาไปอะไรยังไม่ได้ปิดคลิปเพิ่งเริ่มโอ้ W เข้าไป2ตัวเฮียบอดเอาจัด บูฮงปากกระพงบูฮาร์ด อุ้ยโดนดูดหมดหลอดหมดหลอดมีคนหมดหลอด อุ้ย โอ้โห ดูดตกอย่างไว บอดกินไปดูดตกโคตรวงปากกระพงโคตรไวอ่ะ นี่ไง เอาบูฮาร์ดได้ดูดอย่างวงปากกระพงอย่างไวอ่ะ กันดาเล่นโอเวอร์ถึกเหรอวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวทุบบอดเอาเรื่องว่ะ ไปทุบตรงนั้นน่ะ เสียมานาฟรีนะเว้ย ต้องมีเพื่อนมาช่วยอ่ะหาทางหนีอ่ะ เรียบร้อยทุบตกดูดตกหมดเลยฮะ และเอาไฟลงเพื่อใครครับจังหวะนี้ระวังโอเวอร์เขาบักเต็มหลอดนะเว้ยเอาไฟลงนี่ ไม่ควรเล่นนะครับแมปนี้ไฟไม่ควรเล่นนะครับโอเวอร์วิ่งมาเด้งเข้ากำแพงเต็มหลอดเลยนะไฟเนี่ยใครที่เล่นเล่นอยู่ ถ้าไม่รู้ก็ไม่เป็นไรครับแต่ถ้ารู้แล้วยังทำก็ บูฮาร์ดนำนะครับของบูฮาร์ดแรงกว่าเยอะนะครับแรงกว่าเยอะ โอ้ดูดิ ดูดิดูแบ็คคิทเทนจัดดิโอ้โหถ้าเด้งกำแพงเต็มหลอดอีกนะ W อ่ะ ยังไงเห็นปะยูกิชานเด้งเต็มกำแพงอ่ะ W บูฮาร์ดเหนือกว่านะตอนนี้ ขโมยของบอดหมดแล้วบอดเขาทำของตกง่ายไปวะ น่ะ ไม่คิวกันเลย793อะไรมานาเต็มเลย เอานี่ก็ไม่คิวปล่อยตายหลุดดีอย่างเงี้ยแตกดีเอ้าทิ้งกันหมดเลยอะฮะ เลือกบั๊กได้ตามใจชอบเลยนี่ นี่มึงดูมึงดูมึงดู ก็ วันพุธเป็น World Tour วันสุดท้ายก็ก่อนจะแยกย้ายกันนะครับ วันมอฝากเชียร์ด้วยนะ ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะจะได้ที่2หรือที่3ก็เตรียมใจรับมือไว้หมดแล้วนะครับ ฝากเชียร์ด้วยนะ เพราะยังไงพวกผมก็แยกย้ายกันอยู่ดีนะครับไม่ว่าจะได้ที่เท่าไหร่ ตามจริงจะไม่มีวันมอด้วยในซีซั่นเนี้ย แต่เขาฝืนกันไม่รู้ทำไม ฝืนอยู่กันไป ก็เหนื่อยใจเปล่าๆ ผมอาจจะไปทำแก๊งเอง เริ่มใหม่เลยแบบเรดรูมอ่ะ แบบวอกันเอาฮาแล้วไม่เอาจริงจังเอาอะไรแล้วไม่อยากมีปัญหาใครเว้ย เผื่อแก๊งที่มีปัญหาด่ากับคนอื่นเนี่ย วอสุดท้ายก็วันพุธนี้วอทัวร์ แพ้จะชนะขอให้สู้เต็มที่พอแล้ว ต่อให้แพ้ที่3ก็ไม่เป็นไร ของรางวัลมันก็ไม่ ได้ต่างอะไรกันมากนะเพราะว่ามันไม่ได้คนเดียวมันไม่ได้เป็นของคนคนเดียวมัน หารกัน ทุกคนที่ลง กูไม่ได้ซีเรียสเรื่องของอยู่แล้วไอ้เหี้ยกูเสี่ยงดวงยังเยอะกว่าราคาของวอทัวร์อีกมั้ง แพทหนึ่งนี่กูเกลือไปมากกว่าของรางวัลวอทัวร์ที่กูจะได้หลักหมื่นหลักหมื่นหลัก20,000 30,000อีกเหี้ย เดือนหนึ่งตั้งเท่าไหร่เท่าไหร่เหี้ย ได้ที่3ก็ถือว่าไม่แย่แล้วไอ้เหี้ยของ ทั้งของทั้งคนเราไม่อำนวย ฝืนลงกันไปของก็ยืมแก๊งอื่นมาบ้างอะไรผสมปนเปกันมั่วซั่วหมดไอ้เหี้ย มาได้ติด1 ใน 3ก็ถือว่าสุดๆละของวันมอซีซั่นนี้มันแย่ลงแย่ลงทุกซีซั่นเว้ย จากซีซั่นแรกที่1ซีซั่น2ที่2ซีซั่น3ที่เท่าไหร่ไม่รู้ แย่ลงแย่ลงทุกซีซั่น เอาไว้ก่อนเลยมันหมดยุคแล้ววันมอ น่าจะรู้ผลแล้วบ้างเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยถ้าไวเอ้ยถ้าบอดกินไปไม่ได้ของคืนอะไรอย่างเงี้ยคือ จบเหแล้ว ดิทุยมาวอบูฮาร์ด ดิทุยมาบูฮาร์ดคนเดียวเหรอ น่าจะมีอีกว่ามาคนเดียวเองเหรอวะ ไอ้วอนี้ Y2K ส่วนใหญ่ไปหนุ่มน้ากันว่ะเหี้ยหนุ่มน้าเนี่ยนะรวมกับ Y2K จัดซีซั่นหน้าโคตรแข็งเลยซีซั่นสิ้นเดือนเนี่ยสิ้นเดือนเมษาเนี่ยซีซั่นวอทัวร์ต่อเลยนะ หนุ่มน้ารวม Y2K กูว่าเดือดทำไมกล้องกูกระตุกวะเป็นเหี้ยอะไรวะ เพิ่งสังเกต หายังวะ เอาไอ้เหี้ยกล้องกูเป็นไรนี่ กล้องกูกระตุกเฉยเหี้ยเป็นเหี้ยอะไรนี่ ยาอ่อนน้อยเหี้ย เอาพังกูว่าพังต่อยกล้องมากพังไอ้เหี้ย พังละกูว่าเหี้ยตามนั้นนะ ยาอ่อนไอ้เหี้ยมีแต่อุบิเหตุว่ากูอะไรวะ ค้างไปแล้วล่าสุด เหี้ย ยาอ่อนจัด เขาดูวอกันอยู่ต้องมาดูหน้ากูยาอ่อนนะวะเกม อุ้ยเราเล่นครับไม่ใช่เกมนะครับหมายถึงกล้องนะพูดผิด มันเคยชิน ด่าเกมบ่อย บูฮาร์ดนำยับเลยนะเอามาตบวันมอหรือเปล่า ย้ายไปช่วยเพราะอยากตบวันมอหรือเปล่า วันมอมันเด็กกระโปรง โอ้ยแบ็คคิทเทนวิ่งมาเลยวิ่งฝ่าดงมาเลยวิ่งเสี่ยงมาเลยคุณชายอ้วนต้องยกนะ เต็มหลอดน่าจะเป็นของยกเบานะเมื่อกี้ยกไม่ตายนะเด้งกำแพงตาย เหลือ4 นาทีน่าจะแพ้แล้วแหละ เต็มหลอด ทำไมเขาให้มานากันเยอะจังวะ เฮียบูฮาร์ดโคตรเอาอ่ะซีซั่นหน้าบูฮาร์ดก็น่าจะตึงปะ ด็อกเบนเห็นบอกเลิกไม่รู้เลิกจริงเปล่ากูเห็นเขาบอกจะเลิกกันตั้งแต่ซีซั่นนู้นอ่ะที่วันมอไม่ลง แต่ซีซั่นนี้น่าจะมีเลิกไม่กี่คนหรอกเลิกจริงๆก็2 คน 3 คนเลยกูว่าเขาก็ยังอยู่กันอยู่ เผื่ออาจจะรวมกันมีหลายแก๊งน่าจะรวมกันกูว่าจบซีซั่นเนี้ย หนุ่มน้ารวมกับ Y2K ได้อะตึงนะเว้ย บอร์ดรวมกับไมดีมอะไรอย่างเงี้ย ให้มันเหลือแก๊งตึงๆอ่ะ ไม่มีคนเข้ามาขโมยยาเสานะบูฮาร์ถ้ามีคนเข้ามาขโมยยาเสาป่านนี้แตกแล้วนี่ เนี่ยมาเล่นบ่อกันเนี่ยโถมไปเอายาเสาแป๊บเดียวเนี่ย เขาไม่มีมานาด้วย เอาได้ง่ายๆเลยฮะ กูเห็นนะไม่โดนแล้วนะเมื่อกี้นี่ น่ะยาเสาอะอยู่ไหนวะ ไม่มีใครเอายาเสา หรือว่าเขาไม่อยากปิดให้พิวเสาไปเรื่อยๆค่อยอีนวดนวดไปเรื่อยๆเอา damage 20 ล้านอะไรอย่างเงี้ยได้นะอย่างนั้น มาแล้วมาแล้วแบ็คคิทเทน แบ็คคิทเทน อุ้ยอุ้ยแบ็คคิดเทนกุ้งเต้นเยอรมันอุ้ย อุ้ย มาอีกแล้วชาญวิทย์เซตอะไร ขอยกวาวเป็นหนึ่งนะคุณชายอ้วนนะ กูเอิร์ธเซตอะไรดับยกแน่นอน ฟอเข้าดิเดินวนทำไมอ่ะ ไป ดิทุยซึบ อีกทีนึงใครจะเป็นคนปิด เด็กเดินของ <laughs> โดนเตะอีกไอ้เหี้ย แบ็คคิทเทนมาแล้วมาแล้วมุดสวยต้องมุดต้องมุดฮะ อุ้ยดับยกยกไม่ตายเรียบร้อยโดนไปหนึ่งดอกไม่โดน ถือว่าโดนวะทำไมไม่ลดเลยไอ้เหี้ย นี่แหละกูว่าตายอีกมั้งเนี่ยเอ็กเซนี่ ทำไมเขาอีเสาไม่โดนกันวะ ติดทุยมาแล้ว ไม่ขี้เหรอวะหรืออะไรวะ อ๋อเขาเพิ่มเลือดอยู่ ต้องได้แล้วแหละไอ้เหี้ยเบสลิกกับเซตเนี่ยแตกแล้วเอาอีกแล้วเบสลิก เหี้ยไม่แตกสักที เผลอๆปิดไม่ลงด้วยเนี่ย ปิดไม่ลงคงไม่คายอ่ะ อุ้ยแจกดิทุยเต็มหลอดมาทันนั่นน่ะไอ้เหี้ย มาทันนะนี่ เอาอีใครวะละมุด ไปแล้วฮะ เคลียร์ให้หมดอีไว้ W ไปทำเฮียอะไรก็ทำเลยละมุดไป เคลียร์เลยเคลียร์เลยเกิดไม่ทันแล้วฆ่าเลยละมุด ตัวยืนกลางสะพานเนี่ยถ้าเวลาเหลืออย่างเงี้ยต้องฆ่าทุกคนอ่ะกลางสะพานไม่ต้องเป็นตัวแบกแล้วไอ้เหี้ยแต่เขาบูฮาร์ดมันดันทุบมาไอ้เหี้ย กูไหลด้วยแตกนะเนี่ยไอ้เหี้ย ทันปะนะดิทุยไม่ทันละไม่ทันละโดนดุกดักอยู่ ไม่ทัน ไม่แตกหรอก เหี้ยเหลือ2 ล้านกว่า